พระวรสารโดยท่านนักบุญมัทธิว เวลานั้นมารดาของบุตรเสเบดีเข้ามาเฝ้าพระเยซูเจ้าพร้อมกับบุตร นางกราบลงทูลขอสิ่งหนึ่งจากพระองค์ พระองค์จึงตรัสถามนางว่าท่านต้องการอะไร นางทูลว่า ขอพระองค์ทรงอนุญาตให้บุตรทั้งสองคนของข้าพเจ้า นั่งข้างขวาคนหนึ่ง นั่งข้างซ้ายคนหนึ่ง ในพระอาณาจักรของพระองค์ พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า ท่านไม่รู้ว่ากำลังขออะไร ท่านดื่มถ้วยซึ่งเราจะดื่มได้หรือไม่ เขาทั้งสองคนทูลตอบว่า ได้พระเจ้าข้า พระองค์ตรัสกับเขาว่า ท่านจะดื่ม ท่านจะดื่มถ้วยของเรา แต่การที่จะนั่งข้างขวาหรือข้างซ้ายของเรานั้น ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะให้ แต่สงวนไว้สำหรับผู้ที่พระบิดาของเราทรงจัดเตรียมไว้ เมื่อได้ยินดังนั้น อัครสาวกอีกสิบคนรู้สึกโกรธพี่น้องสองคนนั้น พระเยซูเจ้าจึงทรงเรียกทุกคนมาพบตรัสว่า ท่านทั้งหลายย่อมรู้ว่าในหมู่คนต่างชาติ ผู้ปกครองย่อมเป็นเจ้านายเหนือผู้อื่น และผู้ใหญ่ย่อมใช้อำนาจบังคับ แต่ท่านทั้งหลายไม่ควรเป็นเช่นนั้น ผู้ที่ปรารถนาจะเป็นใหญ่ จะต้องทำตนเป็นผู้รับใช้ผู้อื่น และผู้ใดที่ปรารถนาจะเป็นคนที่หนึ่งในบรรดาท่านทั้งหลาย ก็จะต้องทำตนเป็นผู้รับใช้ เหมือนกับที่บุตรแห่งมนุษย์มิได้มาเพื่อให้ผู้อื่นรับใช้ แต่มาเพื่อรับใช้ผู้อื่น และมอบชีวิตของตนเป็นสินไถ่เพื่อมวลมนุษย์ทั้งหลาย ข้อคิดจากพระวรสาร ท่านไม่รู้ว่ากำลังขออะไร มารดาของบุตรเสเบดี ได้ขอตำแหน่งในพระอาณาจักรจากพระเยซูเจ้าสำหรับบุตรทั้งสองคนของตน จนทำให้บรรดาอัครสาวกคนอื่นรู้สึกโกรธ พระเยซูเจ้าทรงใช้โอกาสนี้เผยแสดงความจริงแก่พวกเขาว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้สงวนไว้สำหรับพระบิดาที่ทรงจัดเตรียมไว้ และทรงเสริมถึงวิถีของโลกที่ผู้ใหญ่ใช้อำนาจบังคับ แต่สำหรับผู้ที่ติดตามพระองค์จะต้องเลียนแบบพระองค์ เหมือนที่พระองค์ได้รับใช้และมอบชีวิตเป็นสินไถ่เพื่อมวลมนุษย์ทั้งหลาย ทั้งๆที่พระองค์มิได้มีความผิดแต่อย่างใด นี่คือผู้ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง